สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือกุมารีนะครับ ถือเป็นกุมารีสายเขาอ้อ เป็นกุมารีสายใต้ที่ปลุกเสกดีที่สุดในสายใต้แล้วนะครับ หลายท่านต้องการกุมารีนะครับ คือมีกุมารทองเยอะแล้วก็อยากได้กุมารีไปเลี้ยงนะครับ หรือว่าเป็นเด็กผู้หญิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ พร้อมบอกตำหนินะครับ แล้วก็ให้ดูมวลสารนะครับ แล้วก็ขยายซูมดูด้วยนะครับ แล้วก็บอกความหมายเกี่ยวกับกุมารทองในความเชื่อกุมารีในความเชื่อว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูมวลสารรุ่นนี้กันก่อนครับ มวลสารรุ่นนี้นะครับ แก้วมณีมหามงคลเนี่ยก็ตัวองค์เนี่ยครับก็จะเป็นเนื้อผงปูนนะครับ แล้วก็ผสมมวลสารลงไปในตัวองค์แล้วก็อุดด้วยนะครับ มวลสารก็จะมีมวลสารกุมารทองสุดยอดเกจิ เช่นหลวงพ่อท่านคล้อยนะครับ ก็คือพ่อท่านคล้อยท่านก็ได้มอบมวลสารให้นะครับหลวงพ่อเฉาหลวงพ่ออวยพรวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อนูนวัดคงคาเรียบเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีการนำมวลสารไปให้ท่านปลุกเสกด้วยนะครับ ก็จะมีในโบชัวอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ผงมวลสารจากหลวงพ่อเต๋นะครับ ที่ได้จากเนื้อดินนะฮะเนื้อดินพระเครื่องครับ พระเครื่องหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ พวกดินเจ็ดป่าช้ากระดูกอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ว่านร้อยแปดครับ มวลสารอาถรรพ์พ่อท่านคล้อยก็ก็มีคือเรียกว่ามวลสารเขาอ้อดีกว่ารวมๆนะครับ แล้วก็ดินมงคลนะครับ ตามสูตรกุมารทองนะครับ ดินเจ็ดไร่เจ็ดนาเจ็ดป่าเจ็ดสวนเจ็ดนครเจ็ดวัดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีนั่งอธิษฐานปลุกเสกนะครับ โดยหนึ่งพ่อท่านเอียดวัดโคกแย้มครับ อันนี้คือถือว่าเป็นเกจิที่สุดยอดเหมือนกันนะครับ ในสายเขาอ้อนะครับ แล้วก็ทางสายใต้นะครับ สองพ่อท่านขาววัดพุพอครับ สามพ่อท่านผลวัดทุ่งนารีฮะสี่พ่อท่านชิ่นวัดควนฝาละมีเองนะฮะห้าพ่อท่านผ่องวัดแจ้งนะครับ ซึ่งถือเป็นสุดยอดนะครับ สุดยอดเกจิที่ได้รับความนิยมสูงมากในภาคใต้นะครับ องค์ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นองค์สีทองนะครับ เป็นกุมารีองค์สีทองครับ คือมีสามสี แต่จริงๆมีสีกรรมการอีกเป็นสีชมพูอองค์ขาว พวกกางเกงชมพูนะครับ อันนี้ก็มีอีก อันนั้นเป็นรุ่นที่สร้างแค่สิบกว่าคู่มั้งรู้สึกนะ แต่สีทองเนี่ยก็มีเหมือนกัน สีทอง มีสีทอง มีสีอิฐกางเกงเขียว สีอิฐกางเกงแดง แต่วันนี้เราจะให้ทุกท่านนะครับ ดูองค์สีทอง กันอย่างเดียวนะครับ อ่ะก็เป็นบล็อกที่ทำกันเองนะครับ แล้วก็บล็อกเนี่ยแกะมือนะครับ บล็อกแกะมือนะครับ มวลสารก็อุดกันเองนะครับ แบบแบบ เป็นพระบ้านๆนะครับ แต่เน้นการปลุกเสกเน้นเข้มขลังนะครับนี่ครับ พิธีกรรมปลุกเสกมีนะครับพิธีกรรมปลุกเสกรุ่นนี้มีนะครับก็ ชมกันได้ใน YouTube นะครับช่องของเราก็มีอยู่นะครับ อ่านี่ครับสวยงามเลยทีเดียวครับก็ใต้ฐานก็จะเป็นหยาบๆหน่อยนะครับเพราะเป็นงานมือนะครับ ทำเองนะไม่ใช่งานปั๊มแบบ สวยๆเรซินอะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับอ่าเดี๋ยวซูมให้ทุกท่านดูกันดีกว่าครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อนะครับแก้วมณีมหามงคลเป็นกุมารีแก้วมณีฮะคือหลายท่านถามนะครับว่ากุมารีกับกุมารทองต่างกันยังไงกุมารีเนี่ยก็เหมือนกุมารทองนะครับแค่เป็นผู้หญิงนะครับส่วนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันยังไงผู้ชายเนี่ยก็ กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนเตือนภัยคุ้มครองใช่ไหมครับส่วนกุมารีจะมีเรื่องเกี่ยวกับเสน่ห์เมตตามหานิยมวาจามหาเสน่ห์เพิ่มเข้ามาอีกนะครับในส่วนของกุมารีเพราะเขาเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้หญิงสังเกตดูครับสำหรับท่านที่มีลูกเป็นเด็กผู้หญิงอะนะเขาจะขี้อ้อนนะครับเขาจะแบบว่าอ่าก็จะทำให้แบบเชื่อกันว่าจะเรียกลูกค้าดึงดูดในเรื่องของเสน่ห์เมตตาได้ดีกว่ากุมารทองอะนะครับ อ่านี่ครับแล้วก็อาจจะมี ตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่ครับ เล็กมากครับนี่ครับต้องมีทุกองค์นะครับที่นิ้วผมเลยนะครับ นะครับเล็กมากครับต้องใช้กล้องนะต้องบอกเลยว่าใช้กล้องเท่านั้นนะไม่งั้นมองไม่เห็นนะ เนี่ยหลายคนนะถ้ามีกุมารทองรุ่นนี้นะครับหรือกุมารีรุ่นนี้นะครับก็ ลองดูโค้ดนะครับผู้ชายโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีกุมารผู้ชายด้วยนะครับแต่ว่าก็ของทางร้านเราหมดไปแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับเป็นกุมารีที่เขาเรียกว่าเป็นการปลุกเสกสร้างแบบสายเทพนะครับแล้วก็ปลุกเสกในโบสถ์ โบราณนะครับแล้วก็เจตนาการสร้างดีมากครับก็คือนำเงินเนี่ยไปทำนุบำรุงเกี่ยวกับเสนาสนะ ของวัดควนฝาละมีเองนะครับ ตอนนั้นก็พ่อท่านชินนะครับสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ได้ อนุญาตให้จัดสร้างกุมารทองและกุมารีนะครับก็มีอยู่ในคลิปใน YouTube นะครับมีหลักฐานยืนยันชัดเจนครับรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อเช่าบูชาได้ที่ร้านเครื่องรางมงคลได้เลยนะครับติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ ครับหรือจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับที่ แอท ไซน์ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ แอท ไซน์ ก็คือตัว A เล็กอะนะใส่ตรงนั้นด้วยนะครับในช่อง ไอ ดี นะครับหรือจริงๆท่านจะแอดไลน์ผ่านเบอร์โทรศัพท์เราก็ได้นะครับหรือว่าท่านที่ชื่นชอบใช้ Facebook นะครับท่านก็เข้ามาที่ร้านเครื่องรางมงคลได้ครับชื่อร้านเครื่องรางมงคลเลยใน Facebook Fanpage นะครับหรือว่าเข้าไปที่ Google นะครับพิมพ์ว่าร้านเครื่องรางมงคลนะครับเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม นะครับแล้วก็ มีทั้งข้อมูลมีทั้งราคานะครับมีทั้งรูปหลายๆมุมนะครับมี เขาเรียกว่าในส่วนของบทความนะให้อ่านเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับ คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับช่วยกันพูดคุยกันนะครับอยากสอบถามเรื่องอะไรอยากรู้อะไรนะครับก็จะทยอยทำคลิปให้นะครับแล้วก็ ท่านที่ยังไม่กดติดตามนะครับช่วยรบกวนกดติดตามนิดนึงนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับหรือเรียกว่า Subscribe และกดกระดิ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลามีกุมารทองมีกุมารีหรือว่ามีวัตถุมงคลอื่นๆที่เราไปรับจากวัดนะครับหรือว่าที่เราได้มาเนี่ยมันจะแจ้งเตือนนะครับเพราะเราทำคลิปไว้บางคนเนี่ยบอกว่ามีอีกไหมพี่ อือเข้าใจเลยครับบางทีมันมาแค่ชิ้นเดียวสองชิ้นอย่างเงี้ยคือมันก็หมดนะครับแล้วคลิปมันก็อยู่ตรงนี้ตลอดไปบางอย่างก็หมดนะครับต้องบอกว่าว่าว่ามันหมดนะครับบางอย่างบางทีแบบไม่ทันนะครับได้มา สองสาม ชิ้นเนี่ยก็ ลงคลิปปั๊บก็หมดปุ๊บเลยนะครับอ่าสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็ติดตามนะครับในช่องของเครื่องรางมงคลนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับอ่าก็สำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวยเลย
ดับเบิลยู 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 เครื่องรางมงคล ดอท คอม ท่านสามารถเข้าชมเครื่องรางต่างๆสายเสน่ห์เมตตามหานิยมสายคงกระพันชาตรีกุมารทองนางกวักและกุมารีได้เลยครับสำหรับท่านที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หก หก เก้า หก สี่ แปด สี่ Facebook ร้านเครื่องรางมงคล ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ โอ เค ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ช่อง YouTube ของเราเครื่องรางมงคลแล้วพบกันครับ